อ่าช่วยถือครับ
โอ้ดีมากเลยค่ะ
หนักไหม
<laughs> นิ้วจะหัก <laughs> เดี๋ยวถืออันนี้
หกร้อยเมตร วิ่งตรงต่อไปยังถนนเลี่ยงเมืองสันป่าตองหางดง
มีลูกค้าท่านไหนอยากจะมีแนะนำกันขึ้นมาได้นะคะ รับประทานอาหารสบายๆชิวๆนะคะกับบรรยากาศของไร่เนาะ Birthday to you. Happy birthday. โตไวๆเป็นเด็กที่น่ารักนะคะ เป็นลูกที่น่ารักของพ่อแม่นะคะ ตั้งใจเรียน
ก็ไม่บอกว่าไปไหน ลองคิดจริงๆนี่ก็ใส่ได้นะ เมื่อกี้ รถมาฝั่งนี้แล้ว
ต้องหาใครต้องหาลูกหรือต้องหาเมีย
สุดท้าย
โอ้ <chuckles> พอแล้ว <chuckles> แหมให้เล่นหน่อยเดียวเอาติดใจอ๋อโอ้ติดใจติดใจ นั่นไปแย่งเด็กๆเขาเล่นเนี่ยนะ
ไอ้ตูนไอ้ตูนจะไปปีน